อันนี้ติดสองละ
เคี้ยวแล้วก็อิ่มไปซะ
เอ้ยได้อยู่
ไม่ควรมาเล่นต่อนะ
ใจน้อยพี่มันจะมันขานี่ถ้าเกิดเห็นภาพจะฮากว่านี้ไงกูจะต้องทำตัวเป็นง่อยด้วยไงมันจะตบแบบเออโบ๊ะบะเลยดอกเนี้ย
ได้ ได้ เหรอ ใช่เหรอ
ใช่ใช่เก็บไว้ใช้
เดี๋ยวอันนี้ต้องจดนะ
ต้องจดไว้จดไว้เล่น
ไอ้อย่างคำผวนนี่ได้อีกไหม
ได้ได้ได้
อย่างเกียร์เป็นหู้
กูเป็นเฮีย
เอ๊
แค่นี้เหรอ
อย่าง กากินของหมู
กูกินของหมา
เฮ้กากินขี้หมู
กูกินขี้หมา
เฮ้เคยไหม
ไม่เคย
รสชาติเป็นไง
ไม่เคย
ปลาแรมปลาแรมต้องพูดต้องตอบปลาแรมปลาแรมสิ บอกไม่เคยได้ไงล่ะ
อ๋อต้องมาเล่นมาแลมเหรอ
เออ ต้องไปจดไว้ได้จดไว้ได้
อ่าปลาแลม อ่าปลาแลมปลาแลม
เฮ้มันบอกไม่เคย
อ๋อนี่ อันนี้จบอันนี้จะจบอันนี้เหรอ
อันนี้ตับขี้หมาไงตับขี้หมาไง
อ๋อโทษทีโทษที
นี่ยืนมาพอดีนี่ได้ความรู้จดแล้วเนี่ยดูเนี่ยเห็นเงียบๆได้จดแล้วเนี่ย
จบไปเล่นจบไปเล่น
ไปเนี่ยจด
จบไปเล่นจบไปเล่น
ไปเล่นจดไปเล่นเอาไปเล่นบ้างไง
เออ ตลกอัจฉริยะ
ชอบ
เชี่ยอะไรของมันไว้สัตว์
ไอจีมาไอจีเอาแว่นกูไปไอตี
คณะไอ้เหี้ยอะไรนะ
ฮะ
ไอจีแว่นกูอ่ะจี อยากได้เปล่า
เออถ้าให้ก็เอามีอะไรที่เป็นของฟรีแล้วจะไม่มีใครอยากได้บ้างอ่ะใช่ปะล่ะ
ได้ให้
เดี๋ยวเราจำมุก
มึงเอาไปเลยแว่นแต่ว่าหลังจากนี้มึงจะไม่ได้อะไรจากกูอีกเลย
แต่ว่าอะไร งั้นเอาคืนไปเอาของมึงคืนไปเลยครับพี่
วันนี้กูจะเฉิด
กระเป๋าแรก
เจอคนไหนคนไหนยาม
เราเคยเจอกันทีหนึ่งนะจำได้เปล่า
รีเบิร์ทีวี
โอ้
ที่คุณไปนั่งกินน้ำแตงโมอยู่ที่ลานโบว์ลิ่งฮะ
จะให้พูดประหลาดสิ่งที่กูจำจากมึงที่ชัดสุดนั่นก็คือตอนมึงใส่เสื้อม่วง ใส่เป็นชุดฮิปสเตอร์แล้วเดินกวนส้นตีนเขาไปเรื่อยอ่ะกูจำได้
อ๋อ
นานละ ใช่ไหม
เออเรื่องที่
ตู้ล็อกได้ยังเนี่ย ล็อกได้ละ ชับ
เรื่องวุ้นของวัยรุมซอมบี้
กูอะจีซัด
อันนี้กินน้ำแตงโม
ใช่ผมไม่ดื่มแอลกอฮอล์
ผมชอบดูพี่มากครับติดตามตั้งแต่พี่ยังเล่นลูกตูนแล้วเสียงออก
พูดจริงป่ะหรือว่ารักษาภาพลักษณ์หรืออะไร
หา
สตรีม
แบบ
เลยบุหรี่
อยู่เลย
ไม่กินจริง
เล่นลูกปืนและเสียงออก stream คือเหี้ยอะไรวะ
อ๋อบุหรี่ไม่สูบ
ยา อ๋ออย่าง
ยังไม่ได้ชงเลยก็ยังไม่ได้ชงเลยเดี๋ยวเสียตีเขาก็ชงล้อก่อนดีของนี้ต้องใช้เวลา
ตัวนี้
ตลกมันไปคนเดียวไม่ได้หรอกมันต้องมีคนชงให้
ไอตัวนี้มันกำลังคิดเรื่องโพยอยู่ เอาแล้วลุงกูซ้อมบูทอนิเมะแล้ว
มีคนตายอยู่อะ
ต้องให้พี่เปามาสอนครับ บูทลม
โชคแรกอะไรอะโชค
ชอบเลยอะชอบจริงติดใจเลยน้ำแตงโมวันนั้นจำได้ดี
อันนึงยืนข้างไว้ยืนตรงนี้ไอ้สมยืนเอ้ยยืนไว้ยืนไว้ยืนอย่างเงี้ย
ครับพี่ เหมือนจะมาแล้วนะเมื่อกี้เหมือนจะมาแล้วนะ
เหมือนมีดมันกระตุกไปทางซ้ายอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ยแว่นหลุด
แว่นหลุดได้ไงวะ
ใครไม่เคย
เฮ้ย
แว่นพี่สมหลุดได้ไงวะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่แสดงว่าใกล้แล้วพี่ใกล้แล้วใกล้แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
โยกแขน
แต่มันตะกิดไปนิดนึงมันตะกิดไปนิดนึง
โยกแขนได้เยอะ
แต่วันนี้ลุงทำได้แล้วทีหนึ่งนะวันนี้
สองทีสองที
ใช่เหรอ
อย่า discredit ดิ
แสดงว่ามันทำได้แน่นอนแต่เรายังไม่หาทิกที่ชัดเจน
ไอ้ศพเรียกอะไรวะไอ้เหี้ยจะแทงไอ้นี่ตั้งไหน ถอยดิถอยดิโชค
ว่าตอนนี้ลุงยังไม่เจอสิ่งที่มัน
อะไรนะ
108ครับ
ผมว่าใกล้ละ
ใกล้แล้ว
ใช่
เจตี
มึงก็ไม่อยู่ใกล้เกินไอ้สัตว์
เจตีครับ เจตีครับ
ไม่ตอบแล้วอะไรเงี้ยอยู่แล้ว
เกือบถึงแล้ว
ขอโชคดีนะครับสำหรับบอลคืนนี้
เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว
เออ
กูก็ทำถูกแล้วด้วย
มาแล้ว
เป็นป่ะมาดีอ่ะ
นี่ กูจะเล่าอะไรให้ฟัง ก่อนที่จะมา
นี่คือไปค้นหามุกตลกมาเลยเหรอ
ไม่ใช่
ยากจัด
มันลืมฟื้นเขาเรียกว่าลืมฟื้น
โอเคโอเค
คือเป็นเคยจำได้มาทำแล้วไอ้บอยพี่ไปเล่าอะไรให้ฟัง
ได้พี่
ก่อนที่พี่จะมาบ้านจันทร์อังคารนะเขานัดที่นี่ไว้2 ทุ่มเนี่ยพี่มา3 ทุ่มเลยพี่หลงไงแบต
เดี๋ยวจะมีรับเข้าแค่30 คนครับ เนี่ยมันควรตายแล้วเว้ยไอ้เหี้ยจังหวะตะกี้เนี้ย มันควรตายแล้วนะไอ้สมอ่ะ ต้องมีจังหวะหนึ่งจังหวะ มึงต้องมายืนตรงนี้ยืนมายืนตรงนี้
แกก็นิ่งไม่ตอบ
ยืนห่างกันนิดนึง
โมโหก็เลยขับรถปาดหน้าแกเลยตะโกนถามเลยว่ายายซอยที่ไปทางไหนยายตอบกลับมาคำหนึ่งพี่ตะลึงตกใจเลยยายบอกว่าซอยอ่ะไม่ไปไหนหรอกแต่มึงอ่ะจะไปไหนแถมเนี่ย
อะไร แม่
ต้องตายนะ
กูไม่ได้ขำมุกนะเว้ยแต่กูขำในความที่มันไม่ฮาสักเท่าไหร่ ที่มันไม่ฮา
โอ้ยไม่ติดเหรอไอ้สัตว์ตะกี้ยังทำได้อยู่เลย
ตอบไงว่าซอยไม่ไปไหนเราแต่มึงจะไปไหนแฮะ ไอ้เหี้ย
ที่ถูกปะล่ะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วหนึ่งหนึ่ง รู้แล้วมันต้องอย่างนี้ ได้ละโอเค รู้ละ
ยี่ติดครับ
เฮ้ยได้สองเมื่อกี้ติด
ใช่ใช่ใช่รู้แล้วรู้เริ่มจากจังหวะได้ละ
ไม่เหลี่ยม
เฮ้ย
ตามันถ้ามันจะมีมันต้องมีสองสีไงสีชมพูกับสีฟ้า
มันต้องอย่างนี้
ลุงไม่หานักร้องเข้าแก๊งแล้วหรอครับ
หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งกดหนึ่งครั้งกดหนึ่งครั้งกด ไม่ใช่ช้าไป ต้องเร็วกว่านี้ ไม่ได้ไหมช้าไป ช้าไป ช้าไป ช้าไปอีกเหรอวะ ช้าไปอีกเหรอไอสัตว์แล้วกูไปกดปั๊บยาเพื่อ ขยับมาขยับมา
บ้านนะ
จะไปดู
ใช่มันยากจัด
บ้านนะ
เขาไม่ไปกันหมดไงครับบางทีคนอื่นแคสแล้วก็ เขาไม่มีคิวไม่มีพอยต์
จะซื้อไว้
ก็กูมีพอยต์อ่ะ
จุกเวลาทำงานบนเนาะ
เดี๋ยวนะ มันต้องกระชากก่อนหนึ่งทีกระชากไปตรงนู้น
โอ้โหก็คือบ้าน
กระชากไปตรงนู้น กระชากตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้
ไกลมากเลยนะ น่าจะไม่แพง
มันต้องโดนพร้อมกันสองตัว ในตังเอ้ยตะกี้ไอ้สมมันตายเหรอ
ตีเล
จะซื้ออยู่คนเดียวปะล่ะ
ต้องเอียงซ้ายไปนิดนึงหรือเปล่าวะ
อยู่ในระยะด้วยนิดนึง
มึงต้องอยู่ในระยะว่ามึงขยับมาใกล้ๆเลย จะมาใกล้ๆกันเลย
แค่เหมือนแบบมันกำลังจะมาแล้วพี่
กูกดพร้อม
รอบเมื่อกี้เหมือนผมเหมือนพี่สมตายก่อนแล้วผมตายที่หลังอะ
กูกดพร้อมกันนะ หนึ่งนะหนึ่งสอง ไม่ได้เว้ย ให้กูชุบสองคนพร้อมกันได้ไงเนี่ย อ๋อมีคนชุบของมึงให้นี่หว่า แป๊บนึง ได้ละ เมื่อกี้เนี่ยเห็นปะ
โดนชูแบบ
เมื่อกี้เนี่ยเห็นปะแบบว่าสองทีอ่ะ
มันจะเด้งสองครับ
แต่ยากจัดอ่ะกูรู้จังหวะกดแล้วอ่ะ
โอ้ยไอ้ มึงไปถอน
เมื่อกี้ได้นะเมื่อกี้ติดแล้ว
ติดสองครั้งแล้วเห็นปะ
แต่
ทำ20 ครั้งติดหนึ่งอ่ะ อันนี้ติดสองละ อันนี้ไม่ติด
ว่าเริ่มมาแล้ว
ยากอยู่มันต้องกะจังหวะให้เป็นอ่ะ ต้องไปยืนที่เดิมเนี่ย กูไม่รู้มุมว่ะมันยังไงวะไอ้เหี้ยมันยังงงอยู่อ่ะ กดกูถูกกดจังหวะ กดพร้อมกันลองดิ ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ผมว่า
หน้าจอผมจะเห็นตายไปเฉยเลยครับ
ใช้ไม่ได้วะใช้ยากใช้จริงๆ
ทุกครั้งต้องแบบต้องเหมือนแบบมะเร็งอนิเมะผมให้ได้
ใช่มันต้องเล็งอนิเมะ
ถ้าสมมติว่าถ้าอนิเมะผมได้ก็คือไอโชคตายด้วย
ใช่ใช่ใช่ มันเหมือนจะไปแทงมึงซะมากกว่าไม่ได้แทงไอโชคโดยตรงอ่ะ
ใช่แต่ผมก็ตาย
อันนี้มันแทงโดนสองคนแต่มันไม่ใช่ท่าอนิเมะ
ยืนอยู่หนูนะครับลุงตรงนี้
ยอดครับยอดครับ
ไอ้แจ็คกูทำได้แล้วนะแจ็ค
เลยครับ ทำอะไรครับ
นี่ไง
สองไงโอ้โหแจ็คมึงเดินออกมาช้ามัน
ตายสองตายสองไอ้แจ็คตายสอง
ไอ้เหี้ยแจ็คออกมากูทำติดเลยอ่ะ อุ้ยเกือบได้แล้วมันต้องมีจังหวะของมันจริงๆนะเว้ย แทง20 ครั้งติดครั้งหนึ่งอ่ะเอาไปตรง TikTok ได้นะกูทำได้เนี่ย3 ครั้งอ่ะ
ตัดเฉพาะช็อตที่ได้นะ
ใช่แต่เฉพาะช็อตที่ได้ เนี่ยกูได้ช็อตเท่หลายครั้งแล้วเนี่ย หนึ่งสอง ถ้าตั้งมาโคกูว่ามีสิทธิ์ทำได้เว้ยถ้ามันเร็วแบบปั๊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 บเลยอะ
งั้น X เมาช่วยคุณได้ครับ
เนี่ย อันเนี้ยได้ ถ้าตั้งมาโคน่าจะได้เว้ยปั๊บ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 เร็วนะ อ๋อมันจะเป็นอีเมลแทงไปไอ้สมเว้ยแต่ไอ้โชคอ่ะคือตายเว้ยกูรู้แล้ว
ใช่ครับ
มันเป็นมุม
ที่ต้องเล็งผมมากกว่า
ใช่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 มึงขยับไปดิ แล้วมันจะทำระยะไกลเป็นอยู่ฝั่งนู้นทำไงวะ เนี่ยได้แล้วเนี่ย เห็นนะ คือแล้วมันจะเล็งอนิเมะไกลๆตรงนู้นยังไงวะ แป๊บนึง
มันจะตายสามไหมถ้าสมมติมีคนมาอยู่หลังไอ้โชค
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ อันนี้เริ่มได้ละเริ่มได้ละ กูรู้พอดูมุมออกแล้ว
ขอออกหน่อยครับ
เดี๋ยวไปทางนั้น
ตรงนี้ตรงนี้ ไอ้สมมึงลองไปยืนตรงเสานู้นดิ ตรงนู้นน่ะ
เสาเหรอพี่
ตรงนี้ตรงนี้พอตรงนี้พอตรงนี้พอ ตรงนั้นเลย โอ้ยากไอ้เหี้ยต้องใกล้ ไอ้สมขยับมาอีกขยับมาเลย
แต่ว่าถ้าใกล้ ใกล้มันได้น่าได้ใช้ประโยชน์มากกว่านะ
เดี๋ยวกันเลย จังหวะตอนกูแทงอ่ะมันจะไปแทงโดนมึงเว้ยไม่ได้แทงโดนไอ้โชคนะ
เหมือนจังหวะเหมือนมันไม่ใช่จังหวะบูทครับ เหมือนแทงพี่สมแล้วผมตายด้วย
ใช่ หรือกูทำผิดขั้นตอนวะ
ถ้าบูทเหมือนว่ามันจะไม่ตายอ่ะเมื่อกี้
ปกติต้องแทงมึงแล้วไปโดนอีกคนนึงไม่ใช่เหรอ
มันอาจจะหลักการเดียวกับหมัดอาร์ว่ะพี่ตอนที่ผมไปต่อยลิงอย่างเงี้ยคนข้างๆก็ตาย
พอละไอ้เหี้ยไป งงแม่งทั้งวันกูก็น่าจะไม่รู้อ่ะ ไอ้กล้วยเป็นไงบ้างอะรถอะ
ยังไม่ลองเลยครับ
ไปลองดิ ไม่รู้ว่าจูนมันจะหายปะวะมาลองดิกูขับขอขับกันไม่รู้ว่าหายปะ
ครับลุง
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิวก่อนนะตายเชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ